คือเราก็ขยันนะเราสู้นะแต่เรารู้ว่าพรุ่งนี้ไม่มีตังค์ฟอกไตไม่มีตังค์ลงของขายลูกชิ้นค่างวดรถสามงวดทุกอย่างมันไปทางไหนไม่ได้แล้วอะหลังพิงฝาผมเห็นหลายๆคนบอกว่าอยากจะจบชีวิตแต่ในหัวผมอะมันไม่เคยคิดที่ตรงนั้นเลยมันคิดอย่างเดียวว่ามันต้องมีโอกาสมันต้องมีสักครั้งในชีวิตที่เราพลิกขึ้นมาได้ คือผมดูรายการอายุน้อยล้านเป็นแรงบันดาลใจอยู่แล้วนะครับแต่วันนั้นนะครับผมอะเจอโปรเจกต์หนึ่งเรียกว่าโปรเจคปลดหนี้บริษัทอินดีมครับคือมันเป็นธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่มันเป็นแพลตฟอร์มครับเปิดรับโอกาสให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องรายได้เข้ามาสร้างรายได้ฟังรอบแรกนะผมนึกว่าผมฝัน <laughs> เหมือนเจอแสงสว่างต้องบอกว่าธุรกิจแบบนี้ในออนไลน์เนี่ยผมเจอบ่อยนะครับผมเจอแล้วผมไม่เคยคิดจะทำด้วยเพราะว่าผมกลัวโดนหลอกแต่ด้วยธุรกิจอินดีมเนี่ยถ้าเราไม่คว้าโอกาสแล้วเราจะทำอะไรครับมันจะมีโอกาสไหนบ้างก็เห็นอินดีมนี่แหละครับเป็นโอกาสเพราะเรามั่นใจว่านี่คือธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราโดยทำควบคู่กับค้าขายได้เพราะอินดีมทำออนไลน์ได้ผมก็เริ่มมีรายได้เลยนะครับเดือนแรก พันสองร้อย ครับหลายคนบอกว่า พันสองร้อย เองเหรอครับแต่เชื่อไหมครับผมมีรายได้ พันสองร้อย จากธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมเนี่ยผมดีใจมากกว่าผมขายของวันนั้นได้วันละหมื่นเองครับเพราะผมมองเห็นว่าเฮ้ยนี่คือจุดเริ่มต้นของโอกาสที่จะทำให้เราปลดหนี้ปลดสินได้ครับ ตอนแรกผมทำควบคู่กันใช่ไหมครับค้าขายด้วยทำอินดีมด้วยควบคู่กันทำประมาณปีครึ่งผมตัดสินใจไม่ขายของเลยตอนนั้นผมมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนก็ หกเจ็ดหมื่นแต่มีรายได้รวมตอนนั้นก็ประมาณล้านกว่าผมขายของเนี่ยผมมองว่ามันมีค่าที่ค่าน้ำมันรถค่าลูกชิ้นค่าน้ำจิ้มค่าถุงค่าที่ที่จ่ายล่วงหน้าการทำธุรกิจออนไลน์เราดูธุรกิจของเราแค่หลักพันผมทำมาแล้วปีครึ่งก็มีรายได้แบบที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับก็คือหนึ่งแพลตฟอร์มของอินดีมทางบริษัทเขามีสินค้าของเขาอยู่แล้วแล้วก็จะมีสินค้า partner เช่นสินค้า เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ของไทยเรานี่แหละครับที่มาร่วมเป็น partner กับคุณก้องนะครับแล้วก็มีสินค้า Lazada Shopee Central ก็เอามาอยู่ในพันล้านนะดังนั้นเราช้อปปิ้งซื้อกินซื้อใช้ในระบบก็เกิดรายได้กลับมาหาเราแสดงว่าเราก็แค่ประชาสัมพันธ์ให้คนมาเป็นผู้บริโภคในบริษัทนะบริษัทขายของได้มีค่าคอมมิชชั่นแบ่งให้เราเราไม่ต้องส่งของเองไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกไม่ต้องไปจ้างลูกน้องอย่างแฟนผมเนี่ยฟอกไตมาสิบเจ็ดปีแล้วนะครับสิบเจ็ดปีเนี่ยก็คือได้อาหารเสริมอินดีมเนี่ยดูแลสุขภาพกับวันแรกกับวันนี้เหมือนคนฟอกใหม่ๆเลยครับร่างกายแข็งแรงปกติเลยมันตอบโจทย์มากแล้วก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ยก็ได้ดูแลสุขภาพด้วยได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ได้ให้โอกาสผู้คนได้มาใช้สินค้าในบริษัทด้วยมันมีความสุขนะนอกจากได้เงินแล้วได้เห็นหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยปลดหนี้นะครับบางคนน่ะทำงานประจำมาเป็นสิบปียี่สิบปีก็ลาออกจากงานประจำมาอยู่ในอินดีมเนี่ยเห็นหลายๆคนนะครับมาเจอผมวันแรกมีตังค์ติดตัวแปดร้อยอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้มีรายได้จากอินดีม ห้าหก ล้านธุรกิจอินดีมนี่แหละครับจะทำให้ผมมีรายได้ไปผ่าตัดเปลี่ยนไตแฟนแล้วให้แฟนมาเป็นคนปกติเลยครับนี่คือสิ่งที่ฝันแล้วก็ผมเชื่อว่าอินดีมทำให้เป็นจริงแน่นอน ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็มองเห็นโอกาสขอข้อมูลเข้ามานะครับเปิดใจให้กับตัวเองนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเจอโอกาสได้ผมก็เชื่อว่าพี่ก็คงได้เจอโอกาสเหมือนผม